สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชพี่น้อยนะคะ ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ในตอนที่ชื่อว่า How to Reprogram Your Mind Create New Life นะคะ ซึ่งเป็นงานของคุณลุยส์ฮาวนะคะ ที่ได้เชิญดรโจ ดิสเพนซ่าไปร่วมพูดคุยกับผู้คนที่เข้าสัมมนาในเวิร์กช็อปของเขานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนท้ายนะคะ ตอนนี้พิเศษมากๆในตอนท้ายเนี่ย โค้ชพี่น้อยจะมีเวิร์กช็อปมาให้ทุกคนฝึกในรายการนี้ในคลิปนี้ร่วมกันไปเลยนะคะ ในการที่จะสร้างโปรแกรมนิสัยใหม่ของเรายังไงนะคะ เพื่อที่จะสร้างชีวิตใหม่ของเราให้ได้เหมือนชื่อตอนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมาเริ่มต้นกันที่คำพูดของดรโจ ดิสเพนซ่าค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าทุกวันพวกคุณนะคะ ได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเลยว่าชีวิตที่คุณต้องการนั้นน่ะ ชีวิตในฝันนั้นมันกำลังเกิดขึ้นณขณะนี้แล้ว คุณจะรู้สึกจริงๆได้ยังไง ชีวิตในฝันมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นอะไรในชีวิตของคุณ คุณจะได้ยินอะไรในชีวิตของคุณ รู้สึกมันอย่างสมจริงเลยนะ โดยที่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องเลยกับสภาวะการจริงๆ สถานการณ์ที่แวดล้อมคุณอยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไง สิ่งนั้นมันไม่สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณได้ คุณจะมีสภาวะที่เป็นอิสระต่อสิ่งที่มันอยู่แวดล้อมคุณจริงๆ ถ้าคุณทำได้นะ เมื่อนั้นนั่นแหละ คุณรู้ไหมอะไรมันจะเกิดขึ้น อนาคตของคุณนั่นเองมันจะเริ่มต้นเกิดขึ้น มันจะเข้ามาหาตัวคุณ และสิ่งนี้นี่แหละที่พวกเราเรียกกันว่า flow คุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ แล้วถามจริงๆเถอะว่าถ้าคุณสามารถมีความรู้สึกแบบนี้ได้ มันจะดีหรือไม่ดี อ่า ผมขอถามหน่อยว่ามันจะดีหรือไม่ดี หรือถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วคุณมีอารมณ์ความรู้สึกเดิมๆ แบบที่รอให้สภาวะแวดล้อมรวมทั้งผู้คนที่แวดล้อมคุณอยู่เนี่ย เป็นตัวกำหนดอารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณรู้ไหมว่านั่นมันเรียกว่าอะไร นั่นมันเรียกว่าสภาวะเหยื่อไงล่ะครับ เพราะว่าถ้าคุณรอว่าให้สิ่งนั้นมันเกิดแบบนี้ก่อน คุณถึงจะมีความรู้สึกแบบนี้ รอให้คนคนนี้พูดแบบนี้กับคุณก่อน คุณจะถึงมีอารมณ์ที่ดีขึ้น สิ่งนั้นนั่นแหละ มันเรียกว่าสภาวะเหยื่อ เมื่อไรก็ตามที่พวกเราเอาแต่โทษบ่นอ้าง นั่นก็คือการตกอยู่ในสภาวะของอดีต แต่ถ้าคุณรู้สึกได้เลยว่าชีวิตในฝันของคุณมันจะเป็นยังไงตอนนี้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมเลย นั่นก็เท่ากับว่าคุณอนุญาตให้ตัวเองได้เริ่มต้นมีชีวิตอยู่ในอนาคตของตัวคุณเองแล้ว จากนั้นนะคะคุณลุยส์ฮาวก็ถามค่ะว่า แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงขาดพลังที่จะจินตนาการ ขาดพลังงานที่จะเชื่อในอนาคตที่เขาต้องการได้ แล้วก็กลับไปคิดถึงแต่อะไรที่ตัวเองไม่ต้องการ เช่นความกลัว ความกังวล ความรู้สึกไม่ดีพอ ความขาดแคลน แล้วดรโจนะคะก็ตอบค่ะว่า นั่นแหละอาการของคนที่พวกเราเรียกว่า chronic disbelief คำว่า chronic disbelief เนี่ย มันแปลว่าเรามีความไม่เชื่อมาเรื้อรังแล้วนะคะ คือความไม่เชื่อในอนาคตที่ดี ความไม่เชื่อในตัวเองนั่นเอง มีความเชื่อในเชิงลบ มีความเชื่อที่จำกัดมานานมากนั่นเองนะคะ เข้าใจง่ายๆก็คือว่าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอไม่คู่ควรมาอย่างยาวนาน มันก็เลยกลายเป็นโปรแกรมในระดับจิตใต้สำนึกของคนเหล่านั้น แต่ความจริงที่เป็นความจริงจริงๆ ก็คือเราเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเราคิดได้ ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้ ซึ่งโค้ชพี่น้อยนะคะ ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์เอาไว้สั้นๆนะคะ เดี๋ยวโค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าศักยภาพของเรามันไร้จำกัด มันยิ่งใหญ่แบบที่ดรโจพูดเอาไว้ในเชิงควอนตัมฟิสิกส์นะคะ ที่มาจากการทดลองจริงนะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้นั้นมาเสริมความเชื่อของเรา แล้วเราจะได้ลงมือฝึกฝนตัวเราเองในการสร้างชีวิตของเราขึ้นมานะคะ เริ่มต้นจากวันนี้ ถ้าดูตรงนี้เสร็จแล้วค่อยไปดูคลิปนั้นนะคะ จากนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยมีความคิด มีความพยายามทุ่มเทเวลาในการที่จะฝึกฝนลงทุนกับตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยใหม่บุคลิกภาพใหม่ได้ และเมื่อไหร่ก็ตามเราจินตนาการถึงอนาคตนะคะ สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดนะคะว่าอนาคตของเรามันเกิดขึ้นแน่ๆได้แล้วตอนนี้ก็คืออารมณ์ที่มันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราจินตนาการนั่นเองนะคะว่าถ้าเราจินตนาการสมจริงแล้วมันเกิดอารมณ์สมจริงได้ นี่คือความหมายของจุดนี้ค่ะ นี่คือสภาวะการที่เรียกว่าความสำเร็จมันเริ่มต้นขึ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกสมจริงได้ นั่นจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ขณะนั้นนั่นแหละจิตใต้สำนึกของเรามันแยกแยะไม่ได้ค่ะว่าสิ่งที่เรารู้สึกระหว่างจินตนาการกับสิ่งที่เรารู้สึกกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันต่างกันยังไง ตราบเท่าที่เรารู้สึกสมจริงได้ นั่นแหละค่ะ จิตใต้สำนึกที่เป็นร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะรู้สึกความ อิ่มเอม มันจะรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอม ความปิติ ความสุขที่มันเกิดขึ้นได้จากจินตนาการ นั่นแหละค่ะ มันจะรับสารอันนี้เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้อนาคตของเราที่เราฝันเอาไว้น่ะ มันสามารถเป็นจริงได้ มันจะเป็นคนรับใช้ที่ช่วยเหลือเรา ทำให้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันเป็นจริงได้นั่นเอง เพราะขณะที่เรารู้สึกสมจริง นั่นก็เท่ากับว่าเราได้ลิ้มลองรสชาติของอนาคตของเราแล้ว ยิ่งมันแจ่มชัดมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะสามารถสร้างชีวิตตามสิ่งที่เราจินตนาการได้ มันก็มีมากขึ้นเท่านั้น จากนั้นระบบของเราที่เป็นความคิดความเชื่อเดิมมาอย่างเรื้อรัง ในเชิงลบนะคะ ที่มันต่างทำให้เราเนี่ยไม่เชื่อตัวเอง เมื่อเราไม่เชื่อตัวเอง เราก็ไม่เชื่อมั่นในอนาคตตัวเอง รูปแบบพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ที่มันให้เราเนี่ยอยู่ในความทรงจำของอดีต ก็คือเราติดอยู่ในอดีตนั่นเอง เท่ากับพฤติกรรมของเราเนี่ยก็จะตัดสินใจในแบบเดิมๆ มีความคิดวนเวียนมีอารมณ์ และรวมทั้งพฤติกรรมด้วยนะคะ ในแบบเดิมๆ นั่นมันทำให้คนส่วนใหญ่นะขาดพลังเวลาจินตนาการ มันก็คือจะมักมีคำถามที่ต้านจินตนาการนั้นขึ้นมาอยู่เสมอนะคะ สมมติว่าเราจินตนาการว่าเราประสบความสำเร็จ มีเงินก้อนเท่านั้นเท่านี้อยู่ในบัญชีแล้ว มันก็จะมีคำถามขึ้นมาอยู่ในหัวเป็นเสียงเล็กๆอยู่เสมอว่า ก้อนเล็กกว่านั้นมันยังไม่ได้เลย แล้วครั้งนั้นเราก็เคยผิดพลาด ครั้งนั้นก็เคยมีคนมาดูถูกเราเอาไว้ เมื่อตัวเองมีความคิดต้านทานตัวเองแบบนี้ค่ะ มันก็รู้สึกว่ายาก สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาลืมอนาคตที่ยากนี้ดีกว่า ที่จะกลับไปมีความรู้สึกความคิดแบบเดิมๆ มันรู้สึกปลอดภัยดี นั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ลงมือทำจินตนาการในอนาคตที่มันรู้สึกสมจริงได้ มันก็จะทำให้คนคนนั้นหวนกลับมาเป็นคนคนเดิมมีนิสัยเดิมๆต่อนั่นเอง ทีนี้ดร.โจนะคะก็อธิบายต่อค่ะว่า ดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆที่คุณในทุกๆเช้าที่จะตื่นขึ้นมาเนี่ย ต้องรู้ว่าขณะนั้นความคิดแรกของคุณที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบไหน มันเป็นความคิดแบบเดิมๆ ทำให้คุณรู้สึกแบบเดิมๆ ทำให้คุณมีพฤติกรรมเดิมๆ หรือว่ามันเป็นความคิดใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องในการสร้างอนาคตที่คุณฝันไว้ในแบบใหม่ในแบบที่ดีขึ้นได้ ปัญหาก็คือถ้าคุณเสพติดความคิดเดิมๆ พฤติกรรมนี้นิสัยนี้ของคุณมาแล้วอย่างยาวนาน นั่นมันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในอดีตไม่เชื่อในอนาคตของคุณมากขึ้น เพราะว่าสมองของคุณเทรนมาเป็นแบบนั้นแล้ว คำถามก็คือ วันนี้คุณจะลงมือฝึกในการเชื่อเรื่องราวแบบใหม่ๆ ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง ให้มันแตกต่างไปจากเดิมหรือไม่ ให้มันดีกว่าคุณคนในอดีตหรือไม่ หรือว่าคุณจะรอให้คุณเข้าสู่วิกฤตซะก่อน คุณจะรอให้คุณเจ็บป่วยก่อนเหรอ นี่คือคำถามของดรโจที่มีให้กับพวกเราทุกคนนะคะ นั่นมันหมายความว่าเราไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี เรารอในการที่จะสูญเสียมันไปก่อน ถึงจะเห็นคุณค่าของมัน รอสุขภาพร่างกายอ่อนแอลงไปก่อน ถึงจะเห็นคุณค่าในการลุกขึ้นมาในการออกกำลังกาย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นจะเห็นด้วยแล้ว ว่าจะไม่รอว่าวิกฤตมาถึงเราก่อน เราถึงจะลงมือเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เริ่มต้นโดยการมีวินัย แล้วลงมือทำการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย แต่ความสำคัญคือให้มันมีความต่อเนื่องในทุกๆวัน ในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีบุคลิกภาพใหม่ๆ มีความคิดใหม่ มีอารมณ์ใหม่ๆ โดยก้าวแรกจริงๆของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ก่อนที่จะอาศัยวินัยเป็นก้าวที่สองเนี่ย ก้าวแรกของมันจริงๆก็คือการมีสติรู้ตัว ในการที่จะสามารถรู้ pattern ความคิดของตัวเองได้ก่อนนั่นเอง ว่า pattern ของตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบที่ว่าโอ้ยฉันทำไม่ได้หรอก อ่า สิ่งนี้มันยากเกินไป นั่นมันเป็นความผิดของแฟนเก่าฉัน เจ้านายฉันมันโหดเกินไป รัฐบาลเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์เลย ต่างๆนานานะคะ พอรู้ว่า pattern ของเรามันเป็นแบบไหน ขณะนั้นนะคะ ขณะที่เรารู้ตัวว่า อ๋อ ฉันเริ่มมีความคิดแบบเดิมแล้ว ขณะนั้นนั่นเอง เราจะต้องใช้สติรู้ตัว มาเปลี่ยนแปลงความคิดของเราค่ะ ให้มันดีขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้โค้ชน้อยจะมีเวิร์กช็อปนะคะ มาชวนให้เราทุกคนนะคะ มาทำเวิร์กช็อปในการเปลี่ยนนิสัยกัน มันจะดีไหมคะ เริ่มต้นวันนี้เลย เพื่อให้ circuit neuron หรือว่าวงจรของ neuron ในสมองของเราเนี่ย มันเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงทางน้ำใหม่ เปลี่ยน pattern ไปเป็นนิสัยใหม่วันนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะมีบุคลิกภาพใหม่ๆ มีพลังงานใหม่ๆ ในการที่จะสร้างชีวิตของเราแบบที่เราฝันไว้ให้มันเกิดเป็นจริงได้ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ โค้ชพี่น้อยขอมาถามก่อนค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราดำเนินชีวิตแบบเดิมๆไปลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเราเป็นคนเดิมมีนิสัยเดิมไปเนี่ย ความฝันที่ทุกคนมีว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ชีวิตแบบนั้น มันมีมากหรือมีน้อยคะ อ่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ มีความรู้แต่ว่าไม่ลงมือทำ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้สิ่งนั้น มันมีมากหรือมีน้อย ถึงมันจะมีมากหรือมีน้อยนะคะ คำถามถัดมาก็คือ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เล็กๆน้อยๆแบบที่ดรโจ ดิสเพนซ่าบอกไว้อะค่ะนะคะ เริ่มต้นลงมือทำทุกๆวัน แล้วก็อาศัยความต่อเนื่อง คำถามก็คือ ครั้งนี้เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะเข้าถึงเป้าหมายของเราในการมีชีวิตที่เราฝันไว้ มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คำตอบก็คือมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ โอเค ถ้าคำตอบของใครนะคะ คือมันเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงได้ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้น เรามาเริ่มต้นการทำเวิร์กช็อปกันด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า วิธีการก็คือโค้ชพี่น้อยจะเป็นคนให้โจทย์นะคะ แล้วคุณก็ทำแบบฝึกหัดค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าความคิดนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นได้ยังไง เรามาเริ่มต้นข้อแรกกันเลยนะคะ อ่า สมมุติว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้าอากาศดี คุณตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วคุณรู้สึกแบบขี้เกียจจังเลย อยากจะนอนต่อดี ทีนี้มาถึงตาคุณที่จะทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ นะคะ บอกนะคะว่าความคิดที่ดีกว่าความคิดนี้คืออะไรค่ะ อ่า ดีมากค่ะ ทีนี้มาข้อต่อไปเลยนะคะ สมมุติว่าวันนั้นคุณต้องไปเสนองานให้ลูกค้า แต่คุณกลัวถูกมองว่าคุณนำเสนอโดยที่ไม่มีความเป็นอาชีพ ความคิดนี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ คุณจะเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ให้มันดีขึ้นยังไงคะ อ่า โอเค ดีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาไปต่อข้อต่อไปกันเลยนะคะ ครั้งนี้ค่ะ มันเป็นการที่คุณได้เสนอขายสินค้าไป หรือโน้มน้าวโปรเจกต์อะไรกับใครบางคนไป แล้วเขาไม่เชื่อคุณนะคะ เขาบอกว่าไม่เอาหรอกโครงการนี้หรือสินค้าชิ้นนี้ไม่ดี ขณะนั้นความคิดมันเกิดขึ้นในสมองของคุณก็คือว่า ฉันแย่จริงๆด้วย ฉันแย่จริงๆด้วย ครั้งนี้แบบฝึกหัดของคุณที่คุณจะเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ให้มันดีขึ้น มันจะเป็นความคิดแบบไหนแทนความคิดเมื่อกี้คะ อ่า โอเค อ่า ดีมากค่ะ นั่นแหละค่ะ มาไปต่อกันเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ คุณเดินไปในท้องถนนค่ะ แล้วอยู่ๆคุณก็สะดุดล้มลง ในขณะที่มีคนมากมายอยู่บริเวณนั้น มองมาที่คุณค่ะ คุณเริ่มอับอาย คุณเริ่มมีความรู้สึกอับอาย แบบฝึกหัดของคุณก็คือ ความรู้สึกอะไรที่คุณจะรู้สึกให้มันดีขึ้นกว่าความอับอายค่ะ อ่า โอเค ดีมากค่ะ ทีนี้มาถึงข้อนี้นะคะ ข้อนี้คือคุณเนี่ยมี plan ว่าจะไปออกกำลังกายค่ะนะคะ แต่ปรากฏว่าพอคุณตื่นขึ้นมา คุณเล่นโซเชียล คุณไถโซเชียลเลยเวลาไปแล้วนะคะ คุณกำลังมีความคิดขึ้นมาในหัวค่ะ เอาอีกแล้ว ฉันไม่มีวินัยอีกแล้ว แล้วสิ่งที่คุณจะสามารถคิดได้ดีกว่าว่า ฉันไม่มีอีกแล้ว ฉันแย่จัง ความคิดที่มันดีขึ้นคืออะไรคะ อ่า ลองตอบดูนะคะ ความคิดที่ดีขึ้นคืออะไร โอเค ข้อนี้พิเศษค่ะ นอกจากความคิดที่มันดีขึ้นคืออะไรแล้วเนี่ย คำถามถัดมานะคะ คือคุณจะลงมือทำอะไรหนึ่งอย่าง เพื่อให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองณขณะนี้เลยค่ะ อ่า ถ้าใครนะคะ ลุกขึ้นขยับแข้งขยับขา ทำให้ร่างกายของคุณเคลื่อนไหวเลยตอนนี้ได้นะคะ ช่วงระยะเวลาสั้นๆ คนคนนั้นเก่งมากค่ะ ขอปรบมือให้เลยนะคะ นี่แหละค่ะวิธีการที่จะทำให้เรานะคะ ยกระดับพลังงานความคิด ยกระดับพลังงานความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็การกระทำของเราให้มันดีขึ้น ซึ่งจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนำกิจกรรมนี้ไปใช้ในชีวิตจริงในขณะดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะคะว่าสติของเราจะรู้ตัวทันทีในขณะที่เราคิดลบเลย หรือผ่านไปสองชั่วโมง ผ่านไปครึ่งวัน หรือวันรุ่งขึ้นค่อยคิดได้ แต่ความสำคัญก็คือ ณขณะเวลาโมเมนต์ที่เพื่อนๆคิดได้อะค่ะ เพื่อนๆยกระดับความคิดเป็นความคิดใหม่ที่มันดีขึ้นเลย เป็นความรู้สึกที่มันดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นการกระทำที่มันดีขึ้นเลย นั่นแหละค่ะ ทางน้ำใหม่ของ Neuron Pathway ในสมองของเพื่อนๆ มันจะเริ่มต้นแข็งแรงไปในทิศทางที่บวก มันจะยกระดับระนาบของเราพลังงานของเราเข้าไปใกล้เป้าหมายได้เร็วขึ้น มีเปอร์เซ็นต์ได้มากขึ้น มันคือแบบนี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครมาเจอโค้ชน้อยใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าแชร์แบ่งปันไปให้คนที่เรารักได้นะคะ หรือว่ากลับมาดูซ้ำได้ ถ้าใครนะคะ มีคอมเมนต์ มีความคิดเห็นใดๆนะคะ สามารถฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ได้ และการลงมือทำเวิร์กช็อปแบบนี้ค่ะ ที่สิ่งที่โค้ชพี่น้อยมักพูดห้อยคลิปตอนท้ายไว้เสมอว่าอย่าเรียนเพื่อมีความรู้ ขอให้เรียนในการเป็นในความรู้ของเราเล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน จะทำให้เราสามารถเดินไปสู่ความฝันชีวิตที่เราต้องการได้ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สันวันตรุษจีน เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ